ครับ สวัสดีครับ วันนี้อุดมยนต์มอเตอร์นะครับ มีจะส่งรถ พี ซี สามสิบขีดเจ็ด KOMATSU สองคันนะครับ ตู้เก๋งคันหนึ่งติดแอร์คันหนึ่ง ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะไปคันนี้จะไป จังหวัดชัยภูมิครับ คันนี้ไปศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวรอรถมาขึ้นครับวันนี้ ลูกค้ามาสั่งจองไว้ วันนี้วันตรุษจีนพอดีครับ ได้จัดส่งพอดีเลยครับสองคันนะครับ สามสิบขีดเจ็ดมีตู้เก๋งนะครับ แท็กเหล็ก รถนำเข้าญี่ปุ่นแท้พร้อมใช้งานครับ ก็เลยจะมาขอโชว์ความสวยให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นไงครับ นี่ครับ เครื่องแพรสวยนะครับ พร้อมใช้งานทุกคันแน่นอนครับ คันนี้ลูกค้าขอติดพัดลมเราก็ให้พัดลมเลยนะครับ คันนี้ก็ติดฟิล์มติดแอร์เรียบร้อยครับ ไปใช้สวนทุเรียนนะครับ ติดคอมแอร์เรียบร้อยครับ พร้อมทำงานเช็คระบบอย่างดีครับ เช็คระบบ test ระบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องร้อนครับให้ครับ ติดแอร์ติดฟิล์มอย่างดีครับ เป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ สามสิบขีดเจ็ดวันนี้ออกคู่เลยครับ พร้อมวันตรุษจีนเฮงเฮงเฮงรวยรวยเลยครับลูกค้าครับวันนี้ นี่ครับมาดูด้านนี้ครับ บูมนี่ boom arm สวยครับ เรายังมีนำเข้าอีกเรื่อยๆครับสามสิบขีดเจ็ดครับตอนนี้ สั่งจากประเทศญี่ปุ่นเองนะครับ ตอนนี้มาเรื่อยๆมาอีกหลายคันนะครับ ทางรถสามตันสี่ตันนะครับ สี่จุดห้า ตัน ผลิตออกมาเรื่อยๆครับ เราไม่ได้ขายตามสภาพครับ เราขายอย่างรถอย่างดีพร้อมใช้งานรับประกันเครื่องหนึ่งเดือนนะครับ ร้านละอุดมยนต์มอเตอร์ มั่นใจสินค้าได้ครับ พร้อมทำงานนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอรีวิวแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นรถสไลด์ไปส่งแล้วครับ ส่งไม่ถึงพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ